สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องตาตั้มกับไบโอ Channel วันนี้นะครับตั้มจะมาพูดถึงเรื่องการนอนหลับนะครับ ทุกคนอ่าช่วงนี้นะครับทุกคนอยู่บ้านกันใช่ไหมล่ะครับว่าสถานการณ์แบบนี้ออกไปข้างนอกก็จะเสี่ยงใช่ไหมล่ะครับ ทุกคน ซึ่งการนอนหลับนะครับ มันช่วยให้เราแบบกระปรี้กระเปร่าขึ้นมีพลังงานในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะครับ ทุกคน และถ้าสมมุติว่าเรานอนหลับ แล้วก็ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องริ้วรอย แล้วก็ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องสิว โดยที่เราไม่ต้องทาครีมหนาๆอีกต่อไปนะครับ ทุกคน ทุกคนจะโอเคไหมล่ะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนั้นนะครับ มันจะทำให้เรานะครับ นอนหลับสบายขึ้น ไม่ต้องกังวลเรื่องหน้าเหี่ยวหน้าย่นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าจะมีไรฝุ่นนะครับบนปลอกหมอนของเราอีกต่อไปนะครับ ทุกคน แล้วก็จะไม่ก่อให้เกิดสิวด้วยนะครับ ทุกคน และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ จะทำให้ทุกคนนอนหลับสบายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็นอนหลับเต็มอิ่มและเพียงพอมากขึ้นนั่นเองครับทุกคนตั้มเกริ่นมาขนาดนี้แล้วทุกคนอยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ว่าตัวนั้นคืออะไร ตัวนั้นก็คือตัวนี้เลยครับ ตัวนี้นะครับก็คือลูน่านะครับ ซึ่งเป็นปลอกหมอนนะครับ ที่จะทำให้เรานะครับ นอนหลับได้ลึกยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็นอนหลับสบายมากขึ้นนะครับ ทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะทำให้หน้าเราไม่ก่อเกิดสิวหรือภูมิแพ้ต่างๆด้วยนะครับ โอ้ขนาดนี้นะครับ เป็นแค่รายละเอียดยิบๆย่อยๆนะครับ ที่เขาจะช่วยเราได้เวลานอนหลับนะครับ อย่างขนาดนี้เลย ซึ่งถ้าทุกคนนำเจ้าปลอกหมอนลูน่าตัวนี้นะครับ ไปใช้แล้วก็นอนหลับนะครับ ทุกคนจะนอนหลับสบายมากขึ้นนะครับ ทุกคน ซึ่งไม่สามารถปฏิเสธได้เลยนะครับ ว่าการนอนหลับนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ในการใช้ชีวิตของเรานะครับ ทุกคน ซึ่งการนอนหลับนะครับ จะหมดไปกับการพักผ่อนนะครับ ที่จะทำให้ร่างกายของเรานะครับ สดชื่นมากขึ้นนะครับ แล้วก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่านะครับ ในการใช้ชีวิตนะครับ ในระหว่างวันนะครับ ทุกคน ยิ่งนอนหลับเต็มอิ่มเท่าไหร่นะครับ เราก็จะรู้สึกกระปรี้กระเปร่า แล้วก็มีพลังงานในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะครับ ทุกคน แล้วปลอกหมอนลูน่าตัวนี้นะครับ ยังผลิตมาจาก organic mulberry silk ด้วยนะครับ ถึง ยี่สิบแปด
มอมมี่กันเลยนะครับทุกคน
ซึ่งการทอของเขานะครับ ละเอียดยิบเลยนะครับ นี่ต้องพูดขนาดนี้แล้วอยากดูข้างในแล้วใช่ไหมครับ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ นี่เลย นี่ เนื้อผ้าของปลอกหมอนลูน่านะครับ ละเอียดมากเลยครับ แล้วก็ลื่นมากเลยนะครับ รู้สึกไม่บาดมือด้วยนะครับ ทุกคน ซึ่งปลอกหมอนลูน่าตัวนี้นะครับ จะช่วยให้ผิวของเรานะครับ ดูเปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้เราดูสวยขึ้นและดูสุขภาพดีขึ้นนะครับ ที่ผ่านมาใครๆหลาย ๆ คนอาจจะเคยประสบปัญหาริ้วรอยบนใบหน้านะครับ เวลาตื่นนอนแบบในยามเช้านะครับ บางคนอาจจะมีผดผื่นขึ้นด้วยซ้ำบนใบหน้า รวมไปถึงการเกิดสิวที่เกิดจากไรฝุ่น หรือบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมที่มักจะพันกัน ทำให้ไม่สามารถเซตเป็นทรงได้ตามที่ต้องการ รวมไปถึงการผมร่วงหรือพันกันจากปลอกหมอนที่ไร้คุณภาพ ซึ่งปลอกหมอนลูน่าตัวนี้นะครับ สามารถช่วยทุกคนได้หมดเลยนะครับ แล้วเราก็จะตื่นมาในเช้าวันใหม่ที่สดชื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ และหน้าของเรานะครับ ก็จะเปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้น จะไม่ก่อให้เกิดสิวด้วยนะครับ ซึ่งหนึ่งเซตของเขานะครับก็ไม่ได้มีแค่ปลอกหมอนลูน่านะครับก็จะมี ยางมัดผมลูน่านะครับแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับคนที่แบบว่านอนหลับยากนะครับก็คือตัวนี้เลย ที่ปิดตานะครับเวลานอนหลับนะครับอ่าต้องจะมาพูดถึงที่รัดผมของลูน่าก่อนนะครับนี่นะครับแกะซองออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับข้างในก็จะมีทั้งหมดสี่เส้นนะครับซึ่ง ตั้มก็จะได้มาทั้งหมดสี่สีแบบนี้เลยนะครับ ก่อนทาครีมนะครับตั้มก็ต้องมัดผมก่อนนะครับทุกคนซึ่งที่มัดผมของตั้มนะครับก็จะเป็นที่มัดผมของลูน่านะครับซึ่งที่รัดผมอันนี้นะครับก็จะเป็นที่รัดแบบยืดหยุ่นแบบนี้เลยนะครับทุกคนและอีกอย่างหนึ่งนะครับมันไม่ทำให้ผมเราขาดด้วยนะครับแล้วก็ไม่ดึงผมเรามากจนเกินไปนะครับ มันจะไม่ทำให้เราเจ็บหนังหัวนั่นเองครับ หลังใช้เสร็จเราก็แค่เก็บเข้าไปในซองนี้แล้วก็รูดอันนี้นะครับแล้วก็เก็บไว้ให้เป็นที่เป็นทางหาได้ง่ายด้วยนะครับทุกคน อ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้เลยผ้าปิดตานะครับอันนี้คือ ที่ใส่นะครับที่ใส่ผ้าปิดตาซึ่งผ้าปิดตาอยู่ข้างในนั่นเองนะครับทุกคนที่ใส่คือดูหรูหราและพรีเมียมมากเลยครับนี่เลย นี่ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่ ซึ่งเนื้อผ้าของเขานะครับละเอียดมากและลื่นมากเลยนะครับทุกคนไม่บาดมือเลยครับทุกคน รู้สึกแบบว่าตอนที่ตั้มใส่หลับไปนะครับรู้สึกแบบหลับสบายมากแล้วก็หลับลึกยิ่งขึ้นนะครับทุกคนแล้วก็ไม่รัดดวงตาด้วยนะครับซึ่งเวลาตั้มใส่แบบผ้าปิดตาแบบนี้ตอนหลับใช่ไหมมันจะรัดหรือมันจะแบบว่ามีแผลกดทับอยู่ระหว่างตาตรงเนี้ยทุกคนแล้วแบบมันรู้สึกแบบว่านอนไม่หลับจนกระทั่งแบบดึกๆอ่ะมาเอาออกเลยอ่ะทุกคนคือแบบไม่ไหวจริงๆนะครับแต่ตัวนี้นะครับคือรัดนะครับพอดีมากแล้วก็ไม่หลวมจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่รัดจนเกินไปคือกำลังพอดีและหลับสบายมากๆเลยนะครับทุกคนและอีกอย่างหนึ่งนะครับกล่องของตัวลูน่านะครับปลอกหมอนตัวนี้นะครับเป็นกล่องแม่เหล็กนะครับทุกคนนี่เลย ซึ่งวัสดุของเขานะครับพรีเมียมมากๆเลยนะครับนี่ วัสดุนะครับขนาดปลอกหมอนพรีเมียมขนาดนี้นะครับยางยังพรีเมียมขนาดนี้นะครับแล้วก็ ที่ปิดตาพรีเมียมขนาดนี้นะครับตั้มคิดว่าทุกคนคงจะตัดสินใจกันได้แล้วนะครับว่าการนอนหลับของเรานะครับมันสำคัญขนาดไหนนะครับและถ้าเราได้ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ไปใช้นะครับในการนอนหลับนะครับมันก็จะไม่ทำให้ทุกคนมีสิวและริ้วรอยระหว่างการตื่นขึ้นมาด้วยนะครับทุกคนทุกคนไม่ต้องประสบปัญหาที่แบบตื่นขึ้นมาแล้วอุ้ยหน้าเป็นรอยหน้าเป็นอะไรแบบนี้จะไม่มีอีกต่อไปนะครับถ้าทุกคนหันมาใช้ตัวนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับตั้มอยากฝากไว้ให้ทุกคนนะครับว่าสถานการณ์ช่วงนี้นะครับการพักผ่อนเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะครับทุกคนถ้าเราพักผ่อนเยอะๆนะครับร่างกายเราก็จะแบบแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็ดูกระปี้กระเป๋านะครับแล้วก็แบบว่ามีแบบมีพลังงานเพิ่มขึ้นนะครับทุกคนอ่าซึ่งถ้าทุกคนได้ผลิตภัณฑ์ลูน่าตัวนี้ไปใช้นะครับตั้มรับรองเลยว่าทุกคนจะนอนหลับมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็นอนหลับลึกมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคนที่นอนดึกก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับตั้มจะทิ้งลิงก์การติดต่อไว้ตรงนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ตั้มขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย